สวัสดีครับ มาอัปเดตเส้นทางฝนประจำวันกันนะครับพี่น้องในวันพุธที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านไป สอง วันแล้วนะฮะสำหรับการกลับมาพิสูจน์ของโมเดลคาดหมายฝนเป็นไงบ้างครับพี่น้อง มองแล้ว มองแล้วผมก็ในความคิดเห็นของผมก็ยังคงรักษามาตรฐานเดิมๆได้อยู่นะครับ โดยโมเดลนั้นมักจะคาดหมายให้ฝนเยอะ ในแต่ละภาคนะฮะมีฝนมีชื่อเกือบทุกจังหวัด เมื่อถึงหน้างานแต่ละจังหวัดนั้นมีฝนไม่ทุกพื้นที่ครับพี่น้องทุกอำเภอตกเพียง ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ไปจนกระทั่งไม่ตกเลยทั้งจังหวัดก็เป็นไปได้ นั่นคือมาตรฐานของโมเดลนะฮะ นั่นก็คือเชื่อได้ไม่เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเหมือนเดิมกับที่ผมย้ำให้พี่น้องท่องไว้เสมอมาตลอดปีที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ข้อมูลเปอร์เซ็นต์พวกนี้ผมก็ไม่ได้มาพูดมั่วๆให้พี่น้องฟังกันนะครับ ผมมีโมเดลดูครับ ถ้าว่างก็จะดูเกือบๆทุกวันแหละครับ เรื่องฝนที่จะตกในพื้นที่จริงๆเนี่ยก็ตามโมเดลภาพถ่ายดาวเทียมที่พี่น้องเห็นกันตั้งแต่ต้นคลิปอยู่นี่แหละครับเนี่ยที่ผมดูกันทุกวันเนี่ยผมรู้เลยฝนตกตรงไหนบ้างไม่ตกตรงไหนบ้าง แต่ก็ยังดีกว่าช่วงระยะที่มีร่องฝนนะฮะจากลมหนาวเข้ามาอันนั้นสวิงเยอะมากอันนั้นแบบผิดรูปผิดแบบไปเลย พี่น้องก็ใช้มองเป็นแนวทางนะฮะ มองแนวทางไปเป็นภาพกว้างๆโดยรวมประกอบคู่กับแนวลมเป็นหลักนะครับอย่าคาดหวังมากเพราะไม่ใช่พายุเข้าถึงจะต้องตกเป็นบริเวณกว้างนะอาจจะพูดง่ายๆสั้นๆนะพี่น้องในยามสภาวะที่ เรานั้นเผชิญอุณหภูมิน้ำทะเลนะฮะรอบๆประเทศไทยเรานั้นเย็นลงนะฮะด้วยปรากฏการณ์ของเอลนิโยโดยทั่วไปแล้วนะฮะ ก็ต้องบอกว่าตกให้ก็บุญแล้วประมาณนั้นนะฮะดังนั้นการโวยวายตีโพยตีพายของพี่น้องบางท่านว่าฝนไม่ตกตามคาดหมายก็ไม่ได้จะทำให้มีผลเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะครับ เอาเวลาไปวางแผนเตรียมรับมือสภาวะของอากาศที่แปรปรวนเลวร้ายกว่านี้ต่อไปดีกว่านะครับ ต่อไปมันก็จะยิ่งกว่านี้ครับมาดูแนวโน้มเส้นทางฝนจากโมเดลปริมาณ ฝนตก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะในวันที่ เจ็ดถึงสิบสอง กันยายนกันครับพี่น้อง โดยเป็นดังนี้นะฮะในวันที่ เจ็ดถึงแปด นะครับพี่น้องมองภาคเหนือก่อนนะในวันพรุ่งนี้ถึงวันมะรืนนี้ฝนในภาคเหนือยังคงตกกระจายตัวอยู่ได้ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ ซึ่งจะลดลงไปในวันที่ เก้าถึงสิบ นะฮะเก้าและสิบ กันยายนเหลือเพียงร้อยละยี่สิบ ของพื้นที่จากนั้นในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ฝนก็จะเริ่มกลับมาตกเพิ่มขึ้นอีกในระดับร้อยละหกสิบ ขึ้นไปของพื้นที่นะฮะแต่ถ้าทุกท่านดูดีๆนะครับพี่น้องดูตรงเหนือล่างนะฮะติดกลางบน สองสาม จังหวัดที่เคยฝนแล้งนั้นนะฮะฝนแล้งกว่าเขาฮะก็ยังดีที่โมเดลให้คาดหมายนะมีฝนหนาเม็ดตลอดช่วงก็คือ เจ็ดถึงสิบสอง เลยเห็นไหมครับ มาดูกันนะฮะว่าจริงหรือไม่ฮะมาติดตามกันถัดไปพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะในวันที่เจ็ดถึงสิบสองเนี่ยฮะสัปดาห์นี้นะครับ ก็ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องไปในระดับร้อยละหกสิบของพื้นที่แต่ฝนจะเริ่มเบาบางลดลงไปบางส่วนในพื้นที่อีสานด้านในนะฮะ หรือแนวตะวันตกที่ติดเหนือกับกลางนะฮะตามกรอบสี่เหลี่ยมนี้ก็ได้นะฮะเห็นชัดๆในวันที่เก้าถึงวันที่สิบสอง ในขณะที่ภาคกลางนะฮะพื้นที่ภาคกลางพรุ่งนี้ไปฮะคือวันที่เจ็ด และวันที่แปดนะฮะกันยายนภาคกลางตอนบนยังคงมีฝนร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะครับพี่น้องโดยพื้นที่ภาคกลางตอนล่างนั้นนะฮะก็จะลดลงเหลือไม่เกินร้อยละสิบของพื้นที่ฮะแล้วก็ถัดไปในช่วงวันที่เก้าถึงสิบสองฝนจะลดลงไป ทั้งภาคนะฮะพี่น้องภาคกลางเหลือร้อยละยี่สิบถึงสามสิบของพื้นที่เองซึ่งฝน จะตกเน้นได้นั้นก็ช่วงเก้าถึงสิบสองนี่ก็จะตกเน้นไปเฉพาะพื้นที่ภาคกลางด้านตะวันออกนะฮะเห็นไหมครับติดทางอีสาน ปัญหาฝนน้อยหลักใหญ่ของภาคกลางที่เป็นมาตั้งแต่ต้นปีนะเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับพี่น้องนั่นก็คือแนวลมมรสุมไม่เป็นใจนะฮะ ที่ปีนี้ไม่ได้พัดเป็นเฉียงใต้ยกรางยกล่องขึ้นไปตามปกติของฤดูฝนนะฮะแต่มักจะพัดเป็นลมหักลงนะฮะเป็นลมนกปีกหักเป็นทิศตะวันตกตะวันตกเฉียงเหนือนั่นเองครับซึ่งลักษณะทรงลมแบบนี้ก็ลามไปถึงจังหวัดชลบุรีในภาคตะวันออกด้วยฮะจากปกติแล้วก็จะ เขาจะได้รับ ลมชลบุรีเนี่ยพัดยกผ่านน้ำทะเลนะฮะแต่ปีนี้นะฮะ ลมส่วนใหญ่ก็พัดจากบกสู่บกเป็นเป็นส่วนใหญ่นะทำให้การยกตัวของฝนน้อยลงเช่นกันนะฮะสำหรับพื้นที่ภาคตะวันออกนั้นนะฮะในวันที่เจ็ดถึงสิบสอง จากโมเดลยังคงคาดหมายให้มีฝนตกต่อเนื่องนะตลอดช่วงร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่โดยพื้นที่ภาคใต้ของไทยตั้งแต่วันพรุ่งนี้ฮะวันที่เจ็ดถึงจนถึงวันที่สิบสองฝนจะลดลงไปทั้งภาคต่อเนื่องนะฮะจะมีฝนเล็กน้อยร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบของพื้นที่เน้นไปที่ภาคใต้ด้านล่างแล้วก็อันดามันเป็นหลักเท่านั้นซึ่งสาเหตุที่อยู่ดีๆฝนในพื้นที่ลดลงกระทันหันทั้งๆที่ลมมรสุมก็ยังมีกำลังค่อนข้างแรงดีอยู่นั้นฮะส่วนหนึ่งน่าจะเป็นเพราะการเริ่มฮะเริ่มขึ้นขึ้นมากวนของ ลิ่มความกดอากาศสูงหรืออากาศเย็นนั่นเองนะครับพี่น้องโดยลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้นะครับ ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยก็พัดเข้าปกคลุมประเทศไทยด้วยกำลังปานกลางนะฮะ ตรงด้านล่างก็มีกำลังค่อนข้างแรงนะฮะแต่ก็ปกคลุมไปในทุกภาคแต่จากทรงลมวันนี้นะครับพี่น้องดูด้วยสายตาเป็นไงครับ พอกระแสลมแทงเข้าไปนะฮะดันไหลเป็นทิศตะวันตกเฉียงเหนือหน้าตาเฉยฮะแนวลมคว่ำแบบนี้รู้กันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับ ในขณะที่ทิศทางของกระแสลมระดับบนนะฮะในวันนี้พัดผ่านประเทศไทยด้วยกำลังอ่อนถึงปานกลางโดยทุกท่านจะเห็นว่า วันนี้นะฮะร่องมรสุมเนี่ยฮะยังคงพาดอยู่ทางภาคเหนือของไทยนะมันก็ขยับตาม หย่อมทางด้านซ้ายและด้านขวาซึ่งแนวการพัดของลมระดับบนทุกท่านก็มองตามลูกศรสีเหลืองที่ผมทำไว้เลยนะครับ สำหรับลูกศรสีแดงก็แทนการพัดของแนวลมมรสุม นะแนวลมมรสุมหอบความชื้นนะฮะโดยทรงฝนในวันนี้นะพี่น้องดูภาคเหนือก่อนครับ ภาคเหนือบนนะฮะยังคงอยู่ภายใต้อิทธิพลของร่องมรสุมนะฮะในวันนี้ก็ยังมีฝนตกได้ในวันนี้ต่อเนื่องแต่เหนือล่างกลางอีสานด้านตะวันตกและภาคตะวันออกนะฮะ วันนี้จะเจอพิษลมมรสุมหักหัวตอกเข้าไปนะฮะ ตอกเข้าไปก็ทำให้วันนี้ฝนลดลงนะลดลงโดยส่วนใหญ่นะฮะแต่ก็มีตกได้นะฮะพื้นที่ เป็นพื้นที่พื้นที่ไปนะครับในขณะที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้านคมขวานตั้งแต่บนถึงล่างวันนี้นะฮะแม้ล่องจะขยับขึ้นด้านบนนะฮะ อีกทั้งลมมรสุมทิศทางก็หักลงไม่ได้พัดยกสอบเหมือนเดิมฮะ ไม่ได้พัดยกสอบแล้วพี่น้องอีสานทางด้านตะวันออกก็ต้องขอบคุณทรงลมบนที่พัดหมุนทวนเข็มนาฬิกาโดยทิศทางลมแบบนี้นะจะเหนี่ยวนำชักพากระแสอากาศให้ดันไอน้ำความชื้น ขึ้นไปนะฮะยกตัวเข้าสู่ศูนย์กลางนะฮะคล้ายๆหย่อมนะฮะก็จะมีฝนตกในระดับปานกลางได้หลายพื้นที่ต่อไปนะฮะ โดยในพื้นที่ภาคใต้แม้ลมมรสุมยังมีกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงแต่ในวันนี้มีการแทรกแซงนะฮะแทรกแทงขึ้นมาของริมความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นนะคอยปาดสลายทำให้ฝนยกตัวไม่ง่ายนะฮะตกได้ทางใต้ล่างแนวปะทะนะฮะคงจะเป็นแนวปะทะถ้าถ้าฝนจะตกนะฮะตรงใต้ด้านล่างนะฮะปริมาณการตกของฝนก็จะลดลงโดยทั่วไปทั้งภาคครับ โดยตั้งแต่วันนี้ฮะเช้าวันนี้ไปจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้วันที่เจ็ดกันยายนภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ตกส่วนใหญ่ได้ในบริเวณจังหวัดเชียงรายพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกเพชรบูรณ์นะฮะภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดเลยหนองคายหนองบัวลำพูบึงกาฬนครพนมอุดรธานีสกลนครขอนแก่นมหาสารคามกาฬสินธุ์มุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญสุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีสำหรับภาคกลางก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ตกส่วนใหญ่ได้บริเวณพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ลพบุรีสระบุรี ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองได้ร้อยละยี่สิบของพื้นที่ตกส่วนใหญ่ได้บริเวณจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดโดยที่พื้นที่ภาคใต้นะฮะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ตกส่วนใหญ่ได้บริเวณจังหวัดปัตตานีนราธิวาสนะครับ ในขณะที่สปป.ลาวนะฮะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ตกได้ในบริเวณแขวงบ่อแก้วหลวงน้ำทาพงสาลีอุดมไซหลวงพระบางไซยบุรีเวียงจันทร์ไซสมบูรณ์บริคำไซคำม่วนสวรรณเขตสารวันเซกองจำปาสักและอัตตปือนะฮะคลื่นลมในทะเลวันนี้อ่าวไทยคลื่นสูงหนึ่งเมตรโดยที่อันดามันคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรสวัสดีครับ